ช้าอืดโหลดอะไรดูก็ไม่ได้ ใครเจอปัญหาเหล่านี้มาดูวิธีแก้กันค่ะ หนึ่ง ให้คุณเข้าไปอัปเดต ไลน์ ให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุด เข้าไปที่ Play Store แล้วอัปเดตแอป ไลน์ กันค่ะ ข้อที่ สอง มือถือคุณอาจจะเป็นระบบเวอร์ชั่นเก่า ก็เลยไม่สามารถอัปเดตฟังก์ชันใหม่ๆของแอป ไลน์ ได้ และข้อที่ สาม แอป ไลน์ อาจกินพื้นที่มือถือคุณมากเกินไป คุณสามารถเข้าไปลบบางส่วนที่ไม่ได้ทำให้ข้อมูลคุณหาย แต่เป็นการลบขยะหรือสิ่งไม่จำเป็นออกไป ใครอยากรู้วิธีดูในคลิปนี้กันได้เลยค่ะ
กดไปที่แอป ไลน์ กดที่หน้าหลัก กดที่มุมบนด้านขวารูปฟันเฟือง เลื่อนลงข้างล่าง หาคำว่าแชท เลื่อนลงล่างสุด เจอคำว่าลบข้อมูล กดลบข้อมูล ไลน์เราจะมีอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสอง เมก ข้อมูลแคชให้เราลบออกได้ ตรงนี้คือขยะ กดลบ กดลบ ด้านล่างจะมีข้อมูลเขียนว่าให้เราลบข้อมูลทั้งหมด หรือว่าลบข้อมูลการแชท ถ้าจะลบแชทแต่ละแชทก็เข้าไปลบได้ที่แต่ละคนค่ะ หรือจะลบแบบทั้งหมดก็ได้ กลับออกมาแล้วแตะลบข้อมูลทั้งหมด กดลบอีกครั้งหนึ่ง แอปไลน์เราก็จะเล็กลงและเบาขึ้น เหลืออยู่แค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ย้อนกลับไปดูค่ะ การลบแบบนี้ไม่ได้ทำให้ข้อมูลการแชทที่เราแชทอยู่กับเพื่อนหายไป ไปลองทำตามกันนะคะ และครูฝากกดใจเม้นแชร์ และติดตามครูนกโกะด้วยค่ะ